ความจริงการกล่าวคำอำลาที่ฐานทัพตรงนี้นะครับเนื้อหานี่จะคล้ายๆกับแถลงการอำลาที่เป็นทางการในตอนเช้านะครับ ซึ่งก็ตอกย้ำถึงสิ่งที่ทรัมป์อ้างมาเป็นความสำเร็จเป็นผลงานอันโดดเด่นของเขาใน 4 ปีที่ผ่านมา เมื่อสักครู่นี้ถ้าฟังให้ดีนะครับทรัมป์ก็บอกว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะมาทำงานเนี่ยคงจะไม่ยากหรอกเพราะว่าเราวางพื้นฐานมาให้ดีแล้วนะครับก็คือเหมือนกับเป็นการเตือนว่าถ้าจะมีอะไรดีเกิดขึ้นในอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนวางรากฐานไว้ และที่สำคัญนะครับทรัมป์พูดชัดเจนทั้งในแถลงการเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปนะครับกับแถลงการอำลาเมื่อเช้านี้เนี่ยก็คือทรัมป์ยังไม่ลาจากวงการเมืองอย่างแน่นอน เมื่อสักครู่นี้บอกเลยจะเฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในตอนเช้าเนี่ยก็พูดถึงว่ากระบวนการที่เราเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับความหมายของทรัมป์ก็คือกระบวนการทางการเมืองที่ทรัมป์เป็นคนชูธง America First ก่อนเนี่ยนะทรัมป์ยังประกาศเลยว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ซึ่งหมายความว่าทรัมป์ยังจะมีบทบาททางการเมืองต่อไปในอเมริกา
ก็เป็นการปลุกขวัญและกำลังใจ แต่ก็นี่น่าจะถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันนะคะ ที่ได้เห็นการอำลาตำแหน่งของประธานาธิบดีที่กำลังจะจากไปวันเดียวกับประธานาธิบดีคนใหม่ที่กำลังจะเข้ารับตำแหน่ง ซึ่งก็หมายความว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะไม่ไปร่วมงานในพิธีสาบานตนของโจ ไบเดนขณะที่โจ ไบเดนก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ที่รัฐเดลาแวร์นะคะ ซึ่งเป็นรัฐที่ตัวเขาเติบโตขึ้นเต็มไปด้วยความซาบซึ้งทีเดียว โดยเฉพาะการย้ำว่าสหรัฐอเมริกาเป็นดินแดนที่ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ
Where 12 years ago I was waiting at the train station in Wilmington for a black man to pick me up on our way to Washington, where we were sworn in as President and Vice President of the United States of America. And here we are today, my family and I, about to return to Washington to meet a black woman of South Asian descent to be sworn in as President and Vice President of the United States. As I told Bo on that station waiting for Barack and Hunter and Ashley, I said, don't tell me things can't change. They can and they do. That's America. That's Delaware.
ชีวิตการทำงานทางการเมืองของโจ ไบเดนที่ยาวนานตั้ง 37 ปีนะครับบวกกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของไบเดนนะครับการสูญเสียภรรยาคนแรกกับลูกสาว แล้วก็ต่อมาลูกชายนะครับเพิ่งจะเสียชีวิตไปเพราะโรคมะเร็งเนี่ยมันได้กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกชูขึ้นมาให้เป็นแบบอย่างของคนอเมริกัน ที่ถึงแม้ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ต้องเผชิญกับอุปสรรค หรือว่าความที่เป็นสิ่งที่มันเป็นโศกนาฏกรรมในชีวิตก็ตามนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามีความมุ่งมั่นก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่โจ ไบเดนทำได้นะครับ
ค่ะและธีมหรือว่าเนื้อหาหลักในการกล่าวสุนทรพจน์ในครั้งนี้ก็คงจะเป็นไปตามที่โจ ไบเดนต้องการก็คืออเมริกาเป็นหนึ่งเดียวนะคะเป็นความตั้งใจเลยที่จะต้องเข้ามาทำงานในช่วงเวลานี้เพื่อที่จะสมานแผลรอยร้าวที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศค่ะพูดถึงพิธีสาบานตนนะคุณเทพชัยถ้าย้อนกลับไปก็จะมี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกิดขึ้นมากมายรวมถึงรายละเอียดที่เกิดขึ้นตลอดกระบวนการที่มีทั้งราบรื่นมีทั้งขลุกขลักเกิดขึ้นในช่วงของการทำพิธีสาบานตนนะคะ